ใครวะ
ระเบิดระเบิด รถระเบิด เกือบล้มเกือบล้ม
ตาย
อืมกูยิงรถระเบิดแล้วนะไม่ได้นะ
โอ้โหอยู่อะไรขนาดนั้น
จะเปิดที่หัวเลย ได้มาหนึ่งตัวแล้ว มันมาจากโรงไฟฟ้าไปดักหน่อยดิ เฮ้ยนี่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 รถ
ไม่รถมันค้างรถมันบั๊ก
อ๋อรถบัสเหรอ
เพื่อนนี่หิวของมากเลยว่ะ
นี่เว้ยศพอยู่นี่เว้ย
เอ้า อะไรวะวิ่งเลย
โอ้โห จบเลยจังหวะนี้ของกูไปเบิด
ไม่เอาหรอกมีหมดแล้ว
เฮ้ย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 โดนยิงโดนยิง
โดนโดนโดนตรงไหน
ทางไหน
น่าจะบนเขานู่นหรือเปล่าไอ้
เท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่แถวแถวได้ยินมาจากทางเนี้ยเมื่อคืนอะ ข้างล่างอะ เออบนเขาอะตรงสลิงอะ
ก็ต้องไปเบิกธนาคารเนี่ย มันก็เบิกออกไปพันหนึ่ง แค่นั้น แล้วก็ไปซื้อเบิกมาแล้วก็ไปซื้อเลย
สวัสดีครับโอม พี่ส่งไอดีมาหน่อยเดี๋ยวแอดไป
อยู่ไหนวะเพื่อน
โอเค เดี๋ยว
อือหือ
ไอดีอะไรไอดีแคนหรือไอดีพี่อะ
ช่วย
ฉันไปตามใครเนี่ยแชมป์
มันสลิงไปข้างบนอ่ะพี่แชมป์
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ใช่มันอยู่บนเขาบนสลิงอ่ะ
ฝั่งนู้นโกดัง
โอ้โหไม่ไปแล้ว
ใช่ไง
โกดัง
กำลังว่า
โกดังอ่ะ
โกดังพิกัดสามร้อย
กำลังว่า ไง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 
มันจะแตกแล้วมั้งน่ะ
กี่ตัวพี่แชมป์กี่ตัว
ใกล้ละใกล้ละเก็บตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กี่ พี่ว่า
ยิงชาร์จเลยบด
พี่ขึ้นไปแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันดอกแล้ว
ดาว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 
ไป
ไม่ใช่ยิง มีตัวยิงมาอีกข้างบนละ
ดาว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 
สวยสวย
ดาวดาว
ยอดยอดนี่แหละไอตีแรงแดงอ่ะไอตีแรงแดงอยู่นี่
โอ้โห
ตายแล้วงั้นอ่ะ
ไม่เห็นเท่าไหร่เลยหรือว่าไอ้สัสมีอีกนะตายหมดเหรอ
ตายหมดตายหมด
ตายหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
อืมไอ้หลอยไอ้เหี้ย
ที่แรงแดงเล่นแบบไม่รอบรอบคอบนะไม่มีคนดูหลังเลยอะ
ใช่
โดนทีมงานคุณภาพจุกกระดุยไปดิไหนว่าถ้ายิงเก็บเสียง
ตายแบบไม่ไม่ได้ยิงสวนอะเฟรมโดนไปนิดเดียวอ่ะ
นี่อะดิโดน
แคมสอง
โดนอย่างยับเหมือนกันนะ ยาหมดไปทั้งสองกล่อง
เข้าวงก่อนเด้อเข้าวงไม่ได้ แต่ที่แรงแดงเมื่อกี้มันนั่งนั่งยิงด้วย
สวัสดีครับนนท์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดแชร์หน่อยเร็ว
โรงเรียนนี้น่าจะนะ
กูไม่ขึ้นแล้วนะบ้านหลังเนี้ยกูมีประวัติ ประวัติไม่ดีด้วยดิบ้านหานี่
มีนะยังไม่จัด โอ้โหรถรถข้างล่างข้างล่างรถรถมอเตอร์ไซค์ เอ่อ สองร้อยสี่สิบรถมอเตอร์ไซค์ขับลงไปเนินเนินล่าง
เออกำลังไป
บนบ้านนี้มีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงกำลังขึ้นไปขวา
รถหลังหลังต้นไม้มี
เฮ้ยโพชิน็อกกำลังมีคนวิ่งขึ้นมา เฮ้ยนี่มันรถใหญ่นี่หว่า
ระวังรถระวังรถรถอัพ มีรถ ครับ
อุ้ยโอ้โหมันเห็นกู อะไรวะโดนยิงเลย รถข้างหลังอะ นู่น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 ตรงรถ
อุ้ยอุ้ย
ข้างหน้า
ตรงตรงเนินมีพี่ย้ำตรงเนินตรงเนิน เอาระวังระวังหลังด้วยพี่ย้ำ
ปั๊มยาปั๊มยา อีโบสพี่ตายไปก่อนแล้วตายนานแล้ว
พี่พี่พศระวังหลังนะพี่พศ มาชุบพี่
นี่เหรอมึงเก่ง เออนี่เป็นไงเป็นไงไอสัตว์กระโดดยิงกู
อุ้ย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  อุ้ย
โดดสวนคืนด้วย
รถระวังตัวหลังนะ
ข้างหลังไม่มีแล้วโบสเอานั้นน่ะ
เฮ้ยนี่ยอม
ไอตัวขับรถอะ
ระวังข้างล่างอย่างเดียว
ตายอ่ะ ไม่มีของแล้ว
ระวังข้างล่างระวังข้างล่างสองหนึ่งไหวอยู่ไปสองตัวเอง
เออใจเย็น
ไปเก็บของที่นี่ก็ได้นู่นน่ะ
โอ้ ย
ขับรถไปก็ได้เดี๋ยวอะ
ใจเย็นดิ ถอยหลังไม่ได้ดิรถอ่ะ
รถไปเลย
วงวงอยู่ที่เรากะ
อืม เนี่ยอยู่ข้างล่างนี่แหละ เออนี่แหละเฮ้ย
เฮ้ย
อืมไง
ยกจุ๊บะ
อุ้ยสองตัวเลย
สวยสมหนึ่ง นี่มาละลูกพี่กูเอาจริงแล้วมึงเก็บแม่ไอ้พวกนี้ นึกนะเว้ยเก็บ
พี่ย้ำ
นั่งลง เด็กน้อยโอ้
เฮ้ยเอาหมด
ยแล้วน้องๆนะครับน้องๆนะครับ เก็บ จัดเล่นจะจะเก่งเลย
ไงวะ ไปแล้วครับเดี๋ยวลง
ลุ้นจนตัว
stream แล้วครับทุกคน
นี่นอนอยู่
บ๊ายบาย
ลุกขึ้นมานั่งเลยอะ แปดตัว จริง
สเต็ปมาเฉย ฝันดีครับทุกคนปิด stream ละ
พรุ่งนี้กี่โมง